ก็ก็งงนิดหน่อยว่าเออเออทำไมเขาคิดได้เนาะ
คือไม่อยากให้ทุกคนมองไปในแง่ของแบบ เอ้ยดราม่าทำไมเบลไม่เคยร่วมงานกับพี่แอนเลยอะไรอย่างเงี้ย
เออเออเออ
แอนและเบลล่าไม่ได้อยู่ในวงเวียนชีวิตกันเลยอะไรอย่างเงี้ยมันผ่านกันไปได้ยังไงเขาคงสงสัยแล้วก็ตั้งคำถาม
แต่ว่าอยากให้มองว่าถ้าเบลได้ไปเล่นละครที่พี่แอนทำจะเป็นแนวไหนจะเป็นแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยมากกว่า
เออ เออ
เบลล่าทำไมไม่เคยเล่นละครพี่แอ
อ๋อค่ะ
นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยกลายจับโยงเป็นว่าเอ้ยไม่ถูกกันหรือเปล่า
อ่า
อะไร ออกมาแนวนั้นพี่แอน
ค่ะ ค่ะ
สำหรับเรายังไงบ้างคะเรื่องนี้
ก็จริงๆแอนเคยติดต่อน้องนะคะก็คือติดต่อให้เล่นละครที่จะทำแต่ว่าคิวไม่ได้กันคนอาจจะไม่รู้เพราะเราก็ติดต่อกันหลังบ้านเราไม่เคยแบบประกาศออกสื่อว่าเออสนใจเบลล่าอยากติดต่อเขาเราไม่เคยพูดคนก็เลยอาจจะไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแอนและเบลล่าไม่ได้อยู่ในวงเวียนชีวิตกันเลยอะไรอย่างเงี้ยมันผ่านกันไปได้ยังไงเขาคงสงสัยแล้วก็ตั้งคำถาม
ครับ
ค่ะ
ล่าสุดพี่แอนออกมามาเคลียร์ให้วันนี้
อ๋อค่ะก
บอ็กไม่ได้มีอะไรเลย
ใช่ปิดประเด็นเนาะ
ได้จบ
ใช่ค่ะก็คือไม่อยากให้ทุกคนมองไปในแง่ของแบบเอ้ยดราม่าทำไมเบลไม่เคยร่วมงานกับพี่แอนเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอยากให้มองว่าถ้าเบลได้ไปเล่นละครที่พี่แอนทำจะเป็นแนวไหนจะเป็นแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยมากกว่าอยากให้ทุกคนแบบรอลุ้นกันมากกว่ามากกว่าที่จะแบบว่ามาดราม่ากัน
เออเออเออ เออ เออ เออ
บางทีแฟนคลับเบลล่าบางคนเขาก็อาจจะมารู้สึกไม่ดีกับพี่ว่าแบบเฮ้ยพี่ไม่เคยสนใจน้องเหรอบางทีมันมันก็อาจจะทำให้น้องเขาเข้าใจอย่างนั้นได้แต่จริงๆมันไม่ใช่หลังบ้านเรารักกันดีแล้วก็อย่างที่เบลล่าบอกเหมือนแอนเห็นสัมภาษณ์เบลล่าแล้วว่าเฮ้ยเรายังมีเอื้ออาทรต่อกันอยู่ตลอดเวลาหมายความว่าตอนเขาเป็นรุ่นน้องแอนที่ธรรมศาสตร์จบโทเหมือนกันแล้วก็ตอนที่น้องทำวิทยานิพนธ์แอนก็เป็นคนเซ็นเล่มจบให้เขาก็พอน้องพูดไปแล้วมันก็ไม่มีอะไรต่อนะอะไรเงี้ยแต่ถ้าเกิดไม่มาเคลียร์คนก็อาจจะมีคำถามกับแอนหรือบางคนที่เขาอาจจะจิตใจแบบอ่อนไหวง่ายที่เขารักเบลล่ามากๆเขาอาจจะไม่เข้าใจพี่หรืออะไรอย่างเงี้ยว่าทำไมพี่ไม่เอ็นดูน้องอะไรเงี้ย
แอบอะ
เบลเชื่อในฝีมือพี่แอนแล้วเบลก็เชื่อว่าพี่แอนจะต้องเห็นอะไรในตัวเบล
อ่า
แล้วก็จะเลือกบทบาทที่แบบเหมาะสมให้กับเบลค่ะ
แล้วก็ต้องดึงอะไรใหม่ๆมาให้เบลอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อ่าใช่เพราะว่าพี่แอนเขาเป็นคนละเอียดอยู่แล้วแล้วก็เก่งด้วย
เออ
ใช่ค่ะถ้ามีเราก็จะนึกถึงอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เคยเคยเคยคิดไหมครับพี่แอนถ้าเป็นเบลล่ามาเล่นละครพี่แอนจะต้องเป็น แบบไหนอะไรยังไง
เออเออถ้าเป็นกับพี่แอนอยากอยากเล่นแนวดราม่าหรือ
ใช่
comedy ไปเลยคะเบล
ให้พี่แอนเลือกค่ะให้พี่แอนเลือกเลยใช่
หรอ เออแต่ถ้ามีโอกาสรับแน่นอน
ค่ะ รับแน่นอนค่ะ
เออ
อืม
ก็อาจจะลดความเป็นพีเรียดลงก่อนเอาเป็นมนุษย์ปุถุชนปกติอะไรอย่างเงี้ยก่อนอะไรเงี้ยเอาคิดได้แค่นี้ในตอนนี้อยากเห็นเขาเป็นคนปกติความน่ารักสดใสของเขาที่เราเคยเห็นในตอนเด็กๆเราอยากเห็นเขาอย่างนั้นอยู่ก็อาจจะชอบอะไรไร้ๆอย่างนั้นมากกว่า
อ่า
ทั้งลายทั้งอะไร
สำหรับเบลอะแต่ละเรื่องมันไม่เหมือนกันและไม่เคยซ้ำกันอยู่แล้วเพราะว่าด้วย
อืม
character เส้นเรื่องอย่างเช่นแบบเหมือนคนเราอย่างเงี้ยแบบพี่ๆนักข่าวหลายๆคนแต่ไม่มีใครซ้ำกัน
เออ อ่า
เหมือนเบลที่แบบเล่นตัวละครหลายๆตัวก็ไม่มีใครซ้ำกันอยู่ดีค่ะ